โอ้โห ว้าว มีขนมด้วยนะครับ แล้ววันนี้ตอนเช้าเดี๋ยวเราจะมาอาบน้ำกลางแจ้งกันตรงนี้นะครับ เฮ้ย ทำไมมัน ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงที่พักกันแล้วเนี่ยนะฮะแล้วก็มาเจอสำรับอาหารนะครับ โอ้โห มีครบเลยนะครับต้มยำไข่ผัดปลาลาบ ด้วยอันนี้เป็นข้าวเนาะ
ใช่
เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยต้มยำ นี่อันนี้น่าจะเป็นน้ำพริก แล้วก็อันนี้น้ำพริกนะครับน้ำพริกผัด
หนุ่มเอยพริกอ่อง
น้ำพริกอ่อง อันนี้ผัดฟักทองไข่เจียวปลาทอดลาบก็มีผักต้มด้วยนะครับ นอกจากของคาวแล้วนะฮะก็มีผลไม้นะครับ ผลไม้ก็จะเป็นมะละกอนะครับกล้วยแล้วก็ส้มโอ ว้าวมีขนมด้วยนะครับเป็นขนมหวานฟักทองหรือเปล่าบดฟักทองปะโอ้มีน้ำแข็งด้วยไม่ต้องกลัวนะครับ ตอนนี้สาวๆก็กำลังขายกันนะครับ เอาไปลง IG Facebook นี่ตรงนี้เมื่อวานนี้ร้อนแต่ตอนนี้ไม่ร้อนแล้วนั่งได้สบายเลยนะครับ ปอนของเราก็จะนั่งตีป้อมตรงนี้ มาเดี๋ยวเรากินกันเลยดีกว่าเพราะว่าหิวมากหลังจากปั่นจักรยานหรือว่ามันเป็นสูตรของเขาเพราะว่าพอเราปั่นจักรยานเหนื่อยแล้วทุกคนเราจะกินอะไรอร่อยทุกอย่าง นอกจากกับข้าวแล้วมีไก่ย่างป้าด้วยเดี๋ยวชิมไก่ย่างก่อนดีกว่า
ยุงเริ่มมา
เขาบอกมาแค่แป๊บเดียวแต่มันหนาวมันไม่ค่อยมียุง
ไก่ย่างก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ดู เหมือนหิวอะ
โอ้โหหิวมากอะ
โหย
แต่ละคนนะครับ
โหย มันโหยหิวมาก
ขอน้ำเย็นๆก่อนว่ะเป็นกะลา เดี๋ยวเรามาชิมต้มยำกันบ้างนะครับ กี้ชิมน้ำพริกไปเอ๊ะลาบ
อร่อย
อร่อยอร่อยแซ่บอยู่
กินกับข้าวเยอะ
อร่อย
อร่อย
เหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดเลยอะ
เฮ้ยยอดนี่ยอดไผ่งอ
อร่อยนะ
ไผ่งอ
ไผ่งอ มั่วเลยอ่ะ
เนี่ย ก็เนี่ยไผ่
มีแต่
เขาเรียกว่า
งอ
คนพูดอะไรก็ไม่รู้
อะไรนะ
ไผ่งอแต่มันมีชื่อผักอะไรนะผักกูดอ่ะ
ใช่ไหมผักกูดอะที่
ใช่ คือบรรยากาศตอนนี้เงียบมากแต่จะมีเสียงนกกับไก่บ้านนั่นแหละอันนี้ติดใจไก่ย่างป้า บรรยากาศข้างนอกก็เริ่มมืดแล้วนะครับ อรุณสวัสดิ์ครับทุกคนตอนนี้ก็เช้าอีกวันหนึ่งแล้วนะครับ แล้วตอนนี้ก็ใกล้จะ2 โมงแล้วนะ สาวๆก็ถ่ายรูปกันอยู่นะครับ ตื่นนอนมาถ่ายรูปกันอยู่นะฮะ นี่ แต่วิวสวยมากทุกคน มีตอนเช้าก็มีกาแฟให้ด้วยนะครับ แล้ววันนี้ตอนเช้าเดี๋ยวเราจะมาอาบน้ำนะครับ กลางแจ้งกันตรงนี้นะครับ นี่ บรรยากาศแบบชิลๆเลยนะครับทุกคน เป็นบรรยากาศตอนเช้านะครับ ตอนนี้ครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาอาบน้ำตรงนี้แหละ เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่ามันน้ำมันออกหรือเปล่า หรือว่าเขาทำโชว์ไว้เฉยๆ เช้าโคตรเย็นเลย โอ้โห ทุกคนเขามีผ้าขาวมาให้ด้วยนะครับ เมื่อกี้ไม่เห็นนะ
คือเปียกไปแล้วใช่ไหมเพิ่งรู้ว่ามีผ้าขาว
ใช่ เนี่ยมันจะโล่งๆเลย โอ้เย็นมากทุกคน เย็นมากทุกคน โอ้แบบโคตรเย็นอ่ะ กลางภูเขากลางดอยแล้วก็มาอาบน้ำอย่างนี้ คือบรรยากาศดีมาก ใครเคยอาบน้ำมั่งแบบว่ากลางแจ้งอย่างเงี้ย ลองเม้นมา แต่น่าจะไม่ค่อยมีคนอาบหรอกเพราะว่าหนาว
เดี๋ยวตอนนี้นะคะ พี่นุคุงกำลังสระผมอยู่นะคะ เดี๋ยวเราแกล้งพี่นุคุงกัน นะคะ ด้วยการที่หยอด
เฮ้ย ทำไมมัน ไม่หมดสักทีเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย มองก็มองไม่ได้แสบตา เฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้ทุกคน เหมือนแบบยาสระผมมันมาจากไหนเยอะแยะเลยนะครับ ไม่รู้ว่ามีอะไรหรือเปล่าผมครับ คือแบบสระอยู่ดีๆแบบไม่หมดสักทีอ่ะแค่ใส่ไปแค่หน่อยเดียวอ่ะ
ยาสระผมเขาดีหรือเปล่า
กล่องเยอะมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเรารีบอาบไปกินข้าวกันดีกว่าพอละไป ตอนนี้ก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกับข้าวกันนะครับว่ามีอะไรบ้างวันนี้ ว้าวน่ากินมาก เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับวันนี้นะครับเป็นน้ำพริกหนุ่มมะเขือยาวนะครับก็มีไข่ต้มนะเมื่อวานนี้ก็มีนะแต่เมื่อวานมีแค่ครึ่งฟองนะครับ มีผัดผักนะครับต้มจืดหมูทอด ปลาทู
อะไรคั่วกลิ้งหรือผัดเผ็ดหมูนี่แหละ
คั่วกลิ้งนะครับ หรือว่าผัดเผ็ดหมูนะครับ ขนมตาล อันนี้น่าจะเป็นขนมอะไร
แกะดิ
แกะดิ ข้าวเหนียวอ๋อกินกับข้าวเหนียวอ๋อเนี่ย
ข้าวเหนียวใครจะกินกับข้าวเหนียวใครจะกินกับข้าวก็ได้ไง
เดี๋ยวเรามากินกันเลยดีกว่าเพราะว่าหิวละ
A few moments later.
ตอนนี้เราก็รับประทานอาหารกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อเช้านี้นะครับไม่ได้ขึ้นไปข้างบนเขาด้านนู้นนะครับเห็นไหม ก็คือเขามีบริการขึ้นไปบนเขาด้วยนะครับแต่ผมเนี่ยเคยขึ้นไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะเอาอินเสิร์ตมาให้ดูนะว่ามันเป็นอย่างไรนะครับข้างบนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับจะมีวิวพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้านะครับแล้วก็กาแฟ มีวิวถ่ายรูปแล้วก็การยิงหนังสติ๊กไม่แน่ใจนะว่าตอนนี้มีหรือเปล่านะครับก็ลองขึ้นไปดูกัน เดินขึ้นไป800 เมตรนะครับจะเป็นภูเขาด้านนี้นะครับไม่รู้ว่ารูปฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวานะ ถ้าขึ้นไปก็น่าจะขึ้นไปประมาณตี 4 ตี 5นะครับเดินขึ้นไป800 เมตรแล้วก็เดินลงมาอีก800 เมตรใครจะขึ้นไปไม่ลงก็ได้นะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางกลับกันแล้วนะครับแล้วก็ไม่น่าจะไปไหนต่อนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ช่องNUKUNG Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ